สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าได้มีการจับสลากประกบคู่รอบเพลย์ออฟน็อกเอาท์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 ที่เมืองนียงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะหาอีก 8 ทีมเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป ผลการจับสลากประกบคู่ปรากฏว่าแบรสพบกับเปแอสเช คลับบรูซพบกับอตาลันตา แมนซิตี้พบเรอัลมาดริด ยูเวนตุสพบ PSV เฟเยนูร์ดพบกับเอซีมิลาน กลาสโกเซลติกพบกับบาเยิร์นมิวนิก สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับดอร์ทมุนด์และโมนาโกพบกับเบนฟิก้า โดยจะแข่งขันกันแบบเหย้าเยือน นัดแรกแข่งขันกันในวันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นัดที่ 2 จะลงทำการแข่งขันกันในวันที่ 18 และ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ส่วนผลการจับสลากประกบคู่รอบเพลย์ออฟน็อกเอาท์ยูโรปาลีกฤดูกาล 2024-2025 เพื่อหาอีก 8 ทีมเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ผลปรากฏว่าเฟเรนวารอสพบกับวิกตอเรียเพลเซน FC ทเวนเต้พบกับโบโดกลิม PAOK พบกับ FCSB อาเซอักมาพบกาลาตาซาราย มิดทิลแลนด์พบกับเรอัลโซเซดาด ยูนิยงแซงซิลัวพบกับอาแจ็กซ์ เฟเนบาเช่พบกับอันเดอร์เลชและปอร์โต้พบกับโรม่า โดยรูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบเหย้าเยือนนะคะ นัดแรกลงแข่งขันกันในวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ส่วนนัดที่ 2 แข่งขันกันในวันที่ 20 และ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมทั้งยูโรปาลีกในฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ